ผมอยากปรึกษาครับ เรื่องสักยันต์ผมเคยสักยันต์มา และยันต์เนี่ยยังมีความเชื่ออยู่ อยากเดินออกจากความเห็นผิดนี้มาก ผมกลัวครูมากครับ ต้องทำยังไง ครูมึงคือใคร ครูอะไร ครูยัน ยันโครมมาเหรอ กูเห็นแต่ยันโครม กูไม่เห็นครูยันอะไร ใครอะครูยัน มึงจะกลัวทำไม ปัญญาอ่อน มันไม่มีหรอกครูยงครูยันอะไรอะ ถ้าเขาเป็นครูมึงจริง ๆ เขาจะมาทำร้ายมึงทำไม หน้าที่ของคนเป็นครูห้ามลูกศิษย์เสียจากความบาป สอนสัพพวิทยาการทุกอย่างจนสิ้นสงสัยต่อลูกศิษย์ของตน มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อลูกศิษย์ ถ้าครูยันมึงจะกลับมาทำร้ายมึง มึงยันครูมึงละก่อนเลย เปิดก่อนได้ปูดกูแนะนำมึงยันโครมครูยันมึงนะก่อนคนแรกเลย ถ้ามันจะทำร้ายมึงขนาดนั้น อย่างนี้มึงจะเรียกครูอีกเหรอ คนเป็นครูคนเป็นอาจารย์คนต้องมีความเมตตา มีความปรารถนาดีต่อลูกศิษย์มีกรุณา คอยช่วยเหลือส่งเสริมลูกศิษย์มีมุทิตา คอยให้กำลังใจต่อลูกศิษย์มีอุเบกขาคอยวางเฉยทุกอย่างต่อลูกศิษย์ของตน ถ้ามึงจะสักยันต์แล้วครูยันมึงจะมายันโครมมึง มึงก็ยันโครมมันซะก่อนเลย ปัญญาอ่อน มึงจะนับ มึงจะนับครูแบบนี้มาเป็นครูในชีวิตมึงได้เหรอที่จ้องแต่จะทำลายชีวิตมึงเนี่ย เพอเจอโหเกินไปครับ โห เกินไปครับไม่เห็นด้วยเลย อันนี้เขาถามมานะเขาถามโห เกินไปไม่เห็นด้วยเลย โห เออ